ทุกวันเสาร์พบกับทอล์ก-กะ-เทยส์
แม่จุ๋ยวรัทยา
เย้ สวัสดีค่ะ พอมาเป็นผู้จัดจริง ๆ แล้วอะไรเงี้ย ปัญหาอะไรที่เจอแล้วปวดหัวสุดอะ
คือโควิดก็สิ่งหนึ่ง แต่ทีเนี้ยพอมิถุนาเปิดกล้องมิถุนาคือเดือนหน้าฝนของบ้านเรา
เออหน้าฝนนางแปรปวน
โอ้โห
พี่เก๋ผู้จัดการกองก็อีกแล้ว แม่พรุ่งนี้สิ่งสำคัญของพวกเรามากเลย แต่ว่าดูแล้วเนี่ยพยากรณ์อากาศอะบอกฝนจะตก
ไม่รอด
ไม่รอด หนูก็เอาละตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าสี่แบบขอถ่ายแบบ ถึง4 ทุ่มอะไรเงี้ยเราก็แบบถ้าจะตกหรืออะไรก็ขอแบบก็คือตกมาเลยหลังจากนั้นขอให้ลูกก็แบบเหมือนทำงานเสร็จก่อนนะ
หลังจากนั้น
จน4 ทุ่มเป้งบอกเลิกกองเป็นซีนสุดท้ายจำได้เลยแจ็คกี้ต้องจูบกับน้องใหม่ แล้วร้องไห้บลาบลาแล้วก็พออ่ะเลิกกองปุ๊บจุ๋ยเดินก้าวขึ้นรถตู้กำลังกลับบ้าน ฝนแบบเทแบบหนัก
ตั้ม
โอ้ย
มาก
ลงมาเออ
แรงมาก
ตั้ม แล้วจนแบบยังกลับบ้านไม่ได้เพราะมันหนักมากจริง ๆอะแล้วพี่เก๋พูดกันว่าแม่ควรจะขอสัก 4 ทุ่ม 15ได้ไหมแม่ให้ทีมงานได้ยก
โพสทีมกล้องกับทีมเก็บเต็นท์ยังเก็บไปเคลียร์
แม่ควรจะให้ทีมกล้องกับทีมไฟเก็บรถขึ้นรถก่อน หนูก็แบบเออพี่เก๋หนูลืมคิดไปก็หนูก็คิดว่าเออเลิกกองแล้วทุกคน happy แล้ว4 ทุ่ม
ทุกวันเสาร์ 22:50 น.